ครับสวัสดีครับ วันนี้นะครับเราจะมา ติดตั้งนะครับ ไอตัวนี้นะครับ DVR นะครับ รุ่น 8500 Series นะครับของ HiView นะครับรุ่นนี้เนี่ยรองรับ ความละเอียดของกล้องที่ 5 ล้านพิกเซลนะครับ 5 ล้านเมกะพิกเซลนะฮะ ตัวนี้เลยนะครับสีแดงนะครับ คือปัญหาของเราก็คือว่า เราติดตั้ง DVR ไปแล้วเนี่ยเราต้องการให้มันออนไลน์ผ่านอินเทอร์เน็ตใช่ไหมฮะแต่ว่าเราเตอร์เราอยู่ไกลนะครับครั้นจะเดินสายก็โอ้โหติดตั้งฝ้าเพดานซะ ไปไหนลำบากนะครับแนะนำตัวนี้เลยนะครับ wireless USB adapter ตัวนี้นะฮะตัวสีดำๆครับของยี่ห้อ HiView เหมือนกันนะครับเขานำเข้ามานะฮะ ก็ไม่ยากนะครับ แกะกล่อง เปิดฝา เสียบเข้าไป แนะนำให้เสียบรู ข้างล่างนะฮะรูด้านล่างนะฮะเสียบเข้าไปปุ๊บ แน่เสียบปุ๊บแต่ยังใช้ไม่ได้เราต้องมาตั้งค่าก่อนนะครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีตั้งค่ากันนะครับ ครับ มาดูนะครับหน้าจอนะฮะคลิกขวานะครับใช้เมาส์ในคลิกขวานะฮะ มาที่เมนูหลักนะครับเลื่อนมาตรงที่เครือข่ายนะครับสีแดงนะครับเครือข่ายสีแดง ติ๊กไปปุ๊บ อย่าลืมมาติ๊กตรงนี้นะครับ DHCP นะครับตรงนี้นะครับถ้าไม่ติ๊กปุ๊บเนี่ยหาเครือข่ายไม่เจอนะฮะ เพราะบางครั้งเนี่ย เครือข่ายของเครื่องเรา กับเราเตอร์มันไม่ตรงกันนะครับ มาติ๊กที่ ติ๊ก DHCP ปุ๊บแล้วเนี่ยมาติ๊กตรงที่ Net Service นะครับ นะฮะ เห็นไหมบรรทัดจะมีคำว่า Wi-Fi ตรงนี้นะครับ ดับเบิลคลิกตรงที่ Wi-Fi นะครับ ตรงนี้จะไม่มี SSID ออกมานะครับต้องมีการค้นหาก่อนนะฮะ ค้นหาปุ๊บ นะฮะเราก็เลือกเราเลยสัญญาณที่ไหนดีมากตรงนี้นะฮะต่ำมากไม่เอาดีมากนะครับตรงนี้ ติ๊กนี้ปุ๊บมันก็จะบอกว่า SSID อะไรแล้วก็ใส่รหัสผ่านเข้าไปนะครับ ใส่เข้าไปปุ๊บ ติ๊กตรงที่โอเคเลยนะฮะ โอเคอีกรอบหนึ่ง โอเคอีกรอบหนึ่งนะครับ แล้วก็ คลิกขวาให้หน้าจอหายไป จากนั้นคลิกขวาอีกรอบหนึ่งนะครับ มาที่เมนูที่2มาที่2นะครับตัวช่วยสร้าง การเริ่มต้นนะครับคลิกไปปุ๊บ คลิกต่อไปนะฮะต่อไปอีกรอบหนึ่ง เราจะมาเทสตรงที่ว่า มีการเชื่อมต่อเครือข่ายหรือเปล่านะครับมาลองอีกครั้งนะฮะ ถ้าลองอีกครั้งปุ๊บเนี่ยมีการโอเคปุ๊บถือว่าใช้งานได้นะครับแล้วก็คลิกต่อไป ต่อไป ตกลงโอเคครับ